ไปเราออกไปกินข้างนอกกันดีกว่า ไปดูด้วยอาม่าอยู่ไหนเนี่ยทำอะไรอยู่ เอ้ยมาหลบอยู่นี่นี่เอง โอ้โห เฮ้ยหรือทำอะไรอยู่อะ
ว่ากำลังจะวัดความดัน
วัดความดันหรือวัดเป็นเหรอเดี๋ยวตัวเลขออกมามั่วป่ะเนี่ย
ไม่มั่วว่าวัดเองอยู่ทุกวัน
เหรอไหนไหนวัดยังไงอ่าภูมิมึงกินก่อนเลยเดี๋ยวอาม่าหรือใส่ถูกก็เปล่า
อืม ใช่ถูกว่าว่าทำเองทุกวันอะวัดได้ ลบทิศทางไม่ต้องกลัวเลยว่าจะใส่ผิดใส่ถูกแล้วความดันจะไม่ตรง
ความดำเหรอหรือความดัน
คนดัน
อ๋อความดันความดัน
แล้วก็มีแคตโตนีอินเทลลิเจน
Intelligent
อินเทลลิเจน
Intelligent
อินเทลลิเจน
มันดียังไง
ดีก็เวลาว่าใส่มันจะไม่รัดแขนวัดเกินไป
อ่า
ว่าจะว่าไม่ต้องไปโรงพยาบาลด้วยแค่มีเครื่องวัดความดัน
ฟันดำ
ความดันคนวัดคนความดันเอ็มร่ม
ออมรอน
อมลม
ออมร่อน
อมลม
จะอมล่มแล้วเนี่ย
คนแก่คนไหนก็วัดง่ายวัดได้ง่ายๆ
อ๋อ
ไม่ต้องไปข้างนอก
เออดีจังเลย
เข้าในมีผ้าทำแข็งดีมาก
อืม
ง่ายๆเดินอินเทอร์รีรับ
มึงพูดดิ
อินเทอริลับ
อินเทอร์รีรับ
รุ่นนี้ เอช อี เอ็ม เจ็ดหนึ่งห้าหก เขามีเทคโนโลยีผ้าพันแขนแบบ IntelliWrap ครับ ใช้ง่ายอาม่าสามารถทำเองได้ วัดได้รอบทิศทาง แถมไม่ต้องกังวลนะครับว่าจะใส่ผิดหรือใส่ถูก แล้วก็ความดันเนี่ยมันจะขึ้นไม่ตรง เรามีเทคโนโลยี IntelliSense ครับทำให้เวลาใช้ไม่รัดแขนผู้ใช้หรือรัดแขนอาม่าจนเกินไป ที่สำคัญไม่ต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลด้วย เพราะช่วงนี้เขาไม่อยากให้ไปโรงพยาบาลกันนะครับ ก็วัดความดันกันเองง่ายๆที่บ้านเลย เฮ้ยมา นี่ความดันปกตินี่
เออว่ายังถ่ายรายการกันเลยนานนาน
อ๋อ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับแฟนคลับไม่ต้องเป็นห่วงอาม่าเลยนะครับ เพราะอาม่านี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เพราะมีตัวช่วยอย่างOMRONนะครับ ก็สามารถวัดเช็คความดันได้เองเลยที่บ้าน ส่วนแฟนคลับนะครับที่ดูอยู่แล้วก็มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านนะครับ อยากจะซื้อก็ไปซื้อได้ครับที่ร้านขายยาทั่วไปนะครับ หรือทางที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตรงใต้ description นี้เลยนะครับ อ่ามาปิดรายการเลยวันนี้ร้านหน้าอร่อยร้อยปี
ขอบคุณค่ะอย่าลืมกดไลค์